ป๊าดโธ่ แม่นหัวมันหื้อฮากไม้ มาใหญ่กะด้อกะเดี้ย ปาด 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 มาเบิ่งบรรยากาศเก็บมัน บ่ได้เก็บมันนำเพิ่นดอก หันมาเบิ่งซื่อๆ โอ้ มาหลายแท้ทางพุ้น เป็นจั่งใดทางพี้ พุ้นน่ะ มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เจ๊เจ้าของมันก็ได้
เออ หัวน้อยเดี๋ยวนี้บ่ทันได้
เจ้า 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 บัดมีแต่หัวใหญ่เนาะ
มีแต่หัวใหญ่ มันหัวใหญ่ได้ หัวใหญ่หัวดกเด้
แม่น โลเท่าไหร่ล่ะช่วง ฮะ
2.5
2.15 หมด มันขึ้นอีกบ่ ว่านั่นคือจั่งสิ
เออ ขึ้นว่านี่ โลนมันตากแห้ง ตามโควตาเขาก็สั่ง
โอ้ มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ คนหลายเป็นตาม่วน เออ ใหญ่คักหัวมันก็ได้ เออ มักใหญ่ๆ ยาวๆ บ่ แผนกเก็บบาดนี่
เด้อ เก็บมันเด้อค่ะเด้อ มาเก็บซอยนะค่ะ อันตอนเก็บอยู่แดดคือจังบ่ฮ้อนบ่เมื่อยค่ะ บัดถ้าเข้าฮ่มละเมื่อยแฮงแฮง
หมดแรงนี่
หมดแฮงแล้วค่ะ ตอนนี้
บ่ใหญ่ปานใดดอก
โอ้ ก็ใหญ่ปานนี้แหล้วเนาะ
มีแต่หัวใหญ่ๆ นี่
เขากาแฟไฟบ่
มีกาแฟไฟ
กาแฟไฟก็มีบ่เดี๋ยวนี้
กาแฟไฟก็มี เบิ่งดู
โอ้ย เบิ่งแน่ คนเก็บมันบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคักพุ้น เสี่ยเจ้าของขึ้นมันเองเนี่ย เสี่ยก็ได้ เสี่ยน้อย
หัวมันนี่มันจะว่าได้หัวมัน ตายแล้ว ยาคอมันหาเลยเนาะ หัวใหญ่หัวโลเว้ย ว่าจะกระตาหัวนี่หน่อยนึง
แต่ว่าเนี่ยอวดด้วย ไปมันหน่อย
หัวใหญ่
ลูกครับ นั่นตั้งอ่ะ หัวแล้วแม่ แล้วรถอีกคน
ใครอยู่ดอกราคาดี หันว่าราคาขึ้นดี เออ เอาตัวปานนี่
มันเนี่ยนะ โควตาเขาสั่งมา
ทางฝั่งลาวราคาเท่าใดก็เว้าสู่ฟังแหน่เด้อ ทางฝั่งลาวเด้อ ทางฝั่งไทยนี่ 2 บาท 15 แม่นบ่ ราคามื้อนี้ บ่